โปรแกรมจิตด้วยคำขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง เนรมิตชีวิตเพื่อสร้างปาฏิหาริย์แห่งคำพูดขอบคุณ และให้จิตได้สัมผัสลึกซึ้งถึงความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวย เหลือเฟือ ฟังในตอนเช้าก่อนทำภารกิจใดๆ ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกวัน ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้ที่ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากครุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกาย จิตและวิญญาณในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างเส้นทางภารกิจแห่งการเติบโตของฉันที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์ ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉัน ขอบคุณครูอาจารย์ที่สั่งสอนอบรม องค์ความรู้ทำให้เชี่ยวชาญ ประกอบอาชีพที่มั่นคง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตตื่นรู้และเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันลื่นรมมีความสุขเบิกบานกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขไปกับสิ่งที่ฉันได้ส่งต่อด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำเลียงสู่ชีวิตฉันตลอดชีวิต ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่มอบกายอันทรงคุณค่า ทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจและสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือทุกการสนับสนุนจากทุกคนในเส้นทางชีวิตของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนพ้องและบริวารที่เป็นคนดีส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันตลอดมา เสมอมาและตลอดไป ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่ายแบบสบายๆ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่รวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างคาดไม่ถึงเสมอมา ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางสร้างเงินและเพิ่มเงินได้ทุกวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน ขอบคุณที่เงินพยายามมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณที่ใช้พรสวรรค์และปัญญาอันเลอค่าของฉันแปลงเป็นทรัพย์มหาศาล ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉันที่สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรม ขอบคุณตัวฉันที่เลือกทำในสิ่งที่ฉันรักและมีความสุข ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีและไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องความรักและมีเสน่ห์กับเงินตรา ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก ทำให้เงินรักฉันและหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ทำให้เข้าใจเรื่องของการจัดการเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ฉันเติบโตทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ การทำธุรกิจและ mindset ที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นฉันวันนี้ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้ที่ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากครุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกาย จิตและวิญญาณในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างเส้นทางภารกิจแห่งการเติบโตของฉันที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์ ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉัน ขอบคุณครูอาจารย์ที่สั่งสอนอบรม องค์ความรู้ทำให้เชี่ยวชาญ ประกอบอาชีพที่มั่นคง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตตื่นรู้และเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันลื่นรมมีความสุขเบิกบานกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขไปกับสิ่งที่ฉันได้ส่งต่อด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำเลียงสู่ชีวิตฉันตลอดชีวิต ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่มอบกายอันทรงคุณค่า ทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจและสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือทุกการสนับสนุนจากทุกคนในเส้นทางชีวิตของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนพ้องและบริวารที่เป็นคนดีส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันตลอดมา เสมอมาและตลอดไป ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่ายแบบสบายๆ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่รวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างคาดไม่ถึงเสมอมา ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางสร้างเงินและเพิ่มเงินได้ทุกวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน ขอบคุณที่เงินพยายามมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณที่ใช้พรสวรรค์และปัญญาอันเลอค่าของฉันแปลงเป็นทรัพย์มหาศาล ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉันที่สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรม ขอบคุณตัวฉันที่เลือกทำในสิ่งที่ฉันรักและมีความสุข ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีและไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องความรักและมีเสน่ห์กับเงินตรา ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก ทำให้เงินรักฉันและหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ทำให้เข้าใจเรื่องของการจัดการเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ฉันเติบโตทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ การทำธุรกิจและ mindset ที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นฉันวันนี้ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณในความโชคดี ขอบคุณในพลังแห่งความรัก ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ